สวัสดีค่ะ Topsib เบียน พวกเราคงคุ้นเคยกับโดรนซึ่งมีหน้าตาคล้ายเครื่องบินบังคับ ดูแล้วก็เหมือนของเล่น จะรู้ไหมว่าประโยชน์ของมันนั้น ไม่ใช่เล่นๆเลย เราสามารถส่งโดรนไปสอดแนมในสถานที่เสี่ยงต่างๆ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในอันตรายด้วย วันนี้จะพาเพื่อนๆ พบกับมุมมองที่สุดยอด และความดีความชอบของเจ้าโดรน ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามไปส่องด้วยกันเลย ฉลามบุก เราคงคุ้นเคยฉลามอันดุร้ายโผล่ขึ้นมาไล่งับผู้คนบนชายหาด แต่วันนี้คงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วค่ะ เมื่อโดรนถ่ายภาพให้เห็นฉลามอยู่ร่วมกับนักท่องเที่ยว ได้อย่างแนบเนียนในแถบชายฝั่งของแคลิฟอร์เนีย จะเห็นว่าน้องแวะมาว่ายน้ำวนดูคนเฉยๆ ไม่ได้ทำอันตรายแต่อย่างใด โดยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าฉลามเหล่านี้เป็นฉลามเด็กๆ ซึ่งไม่ทำร้ายคน หากเราไม่ไปแหย่เขาก่อน ฉะนั้นควรคิดไว้เสมอว่า ทะเลเป็นบ้านของป้า ส่วนเราเป็นแขก ก็อย่าคุกคามเจ้าบ้าน มิฉะนั้นไม่รับประกันความปลอดภัย อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ เสือตะครุบโดรน ใครเห็นก็ต้องอมยิ้มกับความน่ารักอ้วนจ้ำม่ำของเจ้าเสือฝูงใหญ่ ที่ไล่ตะครุบโดรนกันอย่างสนุกสนาน แต่หารู้ไม่ว่าเบื้องหลังคือดราม่าเต็มๆ เพราะนั่นคือภาพเสือโคร่งไซบีเรีย ที่ถูกเลี้ยงไว้ในฟาร์มเสือแห่งหนึ่งของจีน โดยถูกขุนให้อ้วนเกินพิกัด เพื่อนำร่างไปใช้งานเชิงพาณิชย์ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ทางการจีนก็ไม่นิ่งนอนใจ เพราะกำลังปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจัง และหวังว่าจะอนุรักษ์เสือพันธุ์นี้ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้พวกเขาอยู่ในแหล่งธรรมชาติที่ควรจะอยู่ ไร่กัญชากลางทะเลทราย เห็นตะข่ายสีดำบนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร อาจนึกสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ มองเผินๆอาจจะนึกว่ามีการปลูกพืชทำการเกษตรทั่วไป แต่ไม่ใช่จ้า นี่แหล่งปลูกกัญชาที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโก ที่อุตส่าห์หลบมาปลูกกัญชาไว้ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน ในทะเลทราย และคาดว่าจะทำมูลค่าได้กว่า สี่พัน ล้านบาท คราวนี้งานเข้าเจ้าของที่เต็มๆ เมื่อฐานบุกไปจับกุม สุดท้ายหนีกันไปจ้าละวัน แหม เพราะโดนลำเดียวแท้ๆ ถึงกับต้องไปกินข้าวฟรีในคุกซะแล้ว เจ็บนี้อีกนาน ลาวาเดือดบนปล่องภูเขาไฟ ถ้านึกไม่ออกว่าเวลาเห็นโดรนสุดที่รักพังไปต่อหน้าต่อตาจะรู้สึกอย่างไร คงต้องไปถาม กาดาโอลาฟ ที่บังคับโดรนของเขาเข้าใกล้ปากปล่องภูเขาไฟ เกลดิงกาดาลี ในประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งมีลาวากำลังเดือดปุดๆ แต่สงสัยอยากส่องในระยะประชิดไปหน่อย ภาพในจอเลยหลอมละลายต่อหน้าต่อตา แม้นายโอลาฟจะเรียกโดรนบินกลับมาได้ แต่เซ็นเซอร์ก็พังไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้อ ถือซะว่าได้เวลาซื้อโดรนรุ่นใหม่ที่เจ๋งกว่าเดิมแล้วกันนะ ทำลายระเบิดด้วยระเบิด เล่นเอาเสียวสันหลังไปทั้งเมือง เมื่อมีการขุดพบระเบิดลูกใหญ่ที่ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีน้ำหนักถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ในเมืองเอ็กเซเตอร์ ประเทศอังกฤษ แต่จะย้ายเจ้านี้ออกไปก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยง เลยต้องอพยพคนออกจากพื้นที่ในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งมีผู้อยู่อาศัยมากกว่า สองพัน ครัวเรือน เพื่อสะดวกต่อการทำลายวัตถุระเบิดชิ้นนี้ เมื่อถึงวินาทีระทึกขวัญ เสียงกระหึ่มก็เซอราวไปไกลถึง แปด กิโลเมตร แบบไม่ต้องพึ่งลำโพงงานวัด ส่วนภาพความแรงชัดจัดเต็ม ให้โดรนถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว พลีชีพเพื่อทอร์นาโด เห็นลมหมุนเป็นวงใหญ่ แม้อยากเข้าไปส่องพายุทอร์นาโดลูกนี้ใกล้ๆ แต่ใจไม่กล้าพอ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในรัฐมิสซิสซิปปีของสหรัฐ โดยไบอัน เอ็มฟิงเกอร์ นักข่าวอิสระและผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพพายุ เป็นคนบันทึกไว้ด้วยโดรนของเขา ซึ่งได้บินใกล้เจ้าพายุหมุนลูกนี้ จนว่งเข้าไปก่อนที่สัญญาณจะดับลง แม้จะบินกลับมาไม่ได้ แต่เขาก็กู้ไฟล์วิดีโอพายุหมุนติ้วๆในระยะประชิดก่อนอัปโหลดลง YouTube ให้ได้ชม เรียกว่าเผือกได้สมใจ แม้เสียโดรนไปก็คุ้มจ้า ขอสักงีบ เมื่อช้างอพยพหาแหล่งอาหารใหม่ในระยะทางไกลๆ อาจมีสภาพเหนื่อยล้า ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนทำให้เห็นภาพฝูงช้างงีบหลับที่หาชมได้ยาก คาดว่าน่าจะเป็นเพราะระหว่างทางเกิดฝนตก จนทำให้พวกมันไปต่อลำบาก เลยขอแวะพักผ่อนสักหน่อย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมอาหารวางไว้ตามทางให้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องๆช้าง มีแรงเดิน โดยครั้งนี้พบว่าพวกมันได้เดินทางไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรเลยล่ะ เอาขบวนช้างสู้ๆนะ มาด้วยกัน ไปด้วยกัน เดี๋ยวก็ถึงจ้า หลุมน้ำวน อย่าเพิ่งตกใจเมื่อได้เห็นน้ำวนขนาดใหญ่ ในทะเลสาบเบอร์รี่เอซาของเขื่อนมอนติเซลโล รัฐแคลิฟอร์เนีย จนนึกว่าเป็นหลุมวับทะลุมิติที่หาชมได้ยาก ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปริมาณน้ำฝนเกินความจุทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลลงหลุมน้ำวนสปินเวย์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด เมตรลงไป กลายเป็นความมหัศจรรย์ที่ดูแปลกตา และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ส่วนใครไม่สามารถมาดูด้วยตัวเอง ก็ชมภาพได้จากโดรน เพราะดูได้อย่างใกล้ชิด โดยไม่ถูกสูบลงไปแน่นอนจ้า สุสานจักรยาน มองไกลๆจากโดรนนึกว่ามีทุ่งดอกทิวลิปขึ้นที่ประเทศจีน แต่พอลองดูดีๆ เอาเฮ้ย นี่มันจักรยานบานตะไทเต็มสวน อย่างที่รู้กันว่าการขี่จักรยานเป็นเทรนด์ฮิตแดนมังกรมานาน บริษัทให้เช่าจักรยานจึงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่อะไรที่มากเกินความต้องการก็กลายเป็นล้นตลาด จนผู้ประกอบการมาทิ้งไว้ กลายเป็นกองพะเนินและกีดขวางทางเดิน เอาเป็นงั้นไปซะได้ ตอนชอบตอนรักก็คลั่งไคล้แต่พอเบื่อไปก็ทิ้งอย่างไม่ใยดี สงสารจักรยานจังเลย สำรวจป่าอเมซอน ชนเผ่าอูรุอูวาววาวซึ่งอาศัยอยู่ในป่าอเมซอน ประเทศบราซิล ประสบปัญหาความเป็นอยู่ เนื่องจากห่วงโซ่อาหารไม่สมดุล จนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต เมื่อถึงขั้นจะไม่มีกิน ก็เลยต้องฮึดสู้กันหน่อย พวกเขาจึงเริ่มติดต่อกับคนภายนอก เพื่อใช้โดรนในการสำรวจ ตรวจจับหาการตัดไม้ทำลายป่า แม้จะต้องถูกข่มขู่จากผู้มีอิทธิพล ที่ต้องการรุกรานป่าอย่างผิดกฎหมาย แต่ชนเผ่านี้ยืนกรานมุ่งมั่นจะรักษาป่าของพวกเขาต่อไป แหม ดูท่าทางจะติดใจเจ้าโดรนเข้าแล้วนะสิ โดรนตามเจอคุณยายหลงทาง หากคนในครอบครัวหายตัวไป คงตกใจจนตามหากันจ้าละวัน หรือรีบไปแจ้งความ แต่ถ้าบินโดรนแล้วรับรองว่างานนี้เลิศกว่าที่คิด ดังเช่นเหตุการณ์นี้ที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าคุณยายวัย แปดสิบเอ็ด ปี ที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม หายตัวไปจากบ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหากันสุดฤทธิ์ อีกทั้งยังพาน้องหมาจากหน่วยเคนายไปช่วยดมกลิ่น และใช้โดรนบินตามหา เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็พบคุณยายเดินเปะป่าอยู่ในทุ่งข้าวโพด นี่ถ้าไม่ได้โดรนช่วยไว้ คงตามหากันทั้งวัน ปีนเดี่ยวบนผาชัน ปกติโดรนมักถ่ายภาพสวยๆ จากมุมสูงจนได้ภาพสุดตื่นเต้น เหมือนเหตุการณ์พิชิตหน้าผาของอาเรคอนโน ที่เอลแคปิตัน หน้าผาหินแกรนิตผิวเรียบ ที่ทอดยาวในแนวดิ่ง ความสูงกว่า เก้าร้อย เมตร งานนี้ใช้เพียงสองมือสองเท้า ไม่ง้ออุปกรณ์ safety ใดๆ แต่เขาทำสำเร็จได้ในเวลา สาม ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที โอ้โห นี่คนหรือสไปเดอร์แมนคะเนี่ย เพราะถ้าไม่เจ๋งจริง อาจกลิ้งตกลงไปได้เลย แต่ถ้าเป็นเรานะ คงโบกมือลาตั้งแต่เห็นยอดผาแล้วล่ะ เหินฟ้าพร้อมโดรน สิ่งที่จะบินแข่งกับโดรนได้ ไม่ใช่มีแค่เครื่องบินหรือนกเท่านั้น อย่าลืมว่ามนุษย์เราก็บินได้ แค่ติดเครื่องร่อนไว้กับตัว แล้วเหินฟ้าที่หน้าผา แค่นี้ก็บินเดี่ยวโฉบเฉี่ยวกลางอากาศแล้ว ถ้าใครยังนึกไม่ออก โดรนจัดให้ด้วยการตามติดภารกิจบินเดี่ยว เริ่มตั้งแต่โดดหน้าผา แล้วพุ่งออกไป คนบินไปไหน โดรนบินไปด้วย ความเร็วต้องสูสีแบบให้มีรุ้นจนจบ ครบขั้นตอน ด้วยการกระตุกร่มชูชีพ ได้ feel เหมือนบินเองเลยจ้า ระเบิดปิดตำนานโรงแรมพาร์คเอเวอนิว การทุบตึกเพื่อทำลายอาจจะยากเกินไปสำหรับตึกโรงแรมพาร์คเอเวอนิวในรัฐมิชิแกน ที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโรงแรมหรูที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปถูกทิ้งไว้เพียงความรกร้าง ทางสุดท้ายคือต้องทำลายทิ้ง งานนี้จะบอกลาโรงแรมหรูระดับตำนานทั้งที จัดให้สมศักดิ์ศรีด้วยการบึมครั้งใหญ่ให้พังราบเป็นหน้ากองในปี สองพันสิบห้า แถมโดรนเป็นผู้บันทึกภาพการระเบิดโรงแรมใจกลางเมือง ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ปิดตำนานผู้ยิ่งใหญ่ให้โลกจดจำไปเลย โดรนพาชมแสงเหนือ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงมีความฝันอยากไปดูแสงเหนือสักครั้ง แต่พอทุบกระปุกหรือเปิดกระเป๋าจ่ายค่าเครื่องบินตอนนี้ก็อาจจะยากไปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ โดรนพาไปเที่ยวทิพย์ได้นะบัดนี้ นี่เลย ภาพแสงเหนือที่นายโอริโฮเคอร์มีดัน ส่งโดรนเก็บภาพมาฝากจากคาบสมุทรเรเคียเนส ประเทศไอร์แลนด์ ภาพคมชัดสวยงามตะการตา กับแสงเหนือที่เคลื่อนไหว อารมณ์เหมือนวับไปเอง ฟินยิ่งกว่ารูปถ่าย ได้บรรยากาศเที่ยวทิพย์ให้สมจริงขึ้นเยอะ แถมเงินในกระเป๋าก็อยู่ครบ สบายใจกว่าเยอะเลย วาฬแม่ลูกกับโลมาปากขวด วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่หายากเพราะใกล้สูญพันธุ์ ไม่ใช่ว่าออกทะเลแล้วจะได้เจอกันง่ายๆ แต่ครั้งนี้โชคดีสุดๆ เพราะโดรนจับภาพหาดูยากไว้ได้ในท้องทะเลของแคลิฟอร์เนีย โดยเราได้เห็นวาฬสีน้ำเงินไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่เป็นวาฬแม่ลูกแหวกว่ายน่าเอ็นดูคู่กับฝูงโลมาปากขวดที่เข้ามาแจมเป็นระยะระยะ แถมหยอกล้อกันไปมาแบบน่ารักน่ารัก นี่เรียกว่ามาเล่นมุ้งมิ้งกันไกลแค่ไหน ก็ไม่รอดสายตาโดรนไปได้ โดรนประจำหน้าเฮลิคอปเตอร์ บินโดรนอยู่ดีๆ ก็มีเสียวสันหลัง เมื่อรู้สึกว่ามีอะไรบินตามมา พอหันกลับไปก็พบเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่เข้ามาใกล้และโฉบไปอย่างรวดเร็ว เล่นเอาน้องโดรนใจหายแวบ ซึ่งเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่ชายฝั่งฮอลลีวูดในไมอามี โดยระหว่างโดรนลำนี้เก็บภาพมุมสูงของท้องทะเล และหาดทรายสวยๆ ก็ต้องผงะ เมื่อประจันหน้ากับพี่ใหญ่เฮลิคอปเตอร์บินโฉบเข้ามาอย่างไว เฉียดฉิวไปแต่ไม่ชน รอดตัวอย่างหวุดหวิด แต่คราวหน้าโดรนจะจำไว้ว่าต้องระวังแล้วล่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ